นี่ อ่าวันนี้นี่
หนู
หนูย่างหนูย่าง
อันนี้ย่างแล้วเหรอนั่นย่าง
ใคร
อันนี้สด
ไม่เคยกินหนูย่างหรือคนรังเกียจนี่ก็ <laughs> ทำใจลำบากจะเกินนะนี่หนูย่างสดๆเพิ่งซื้อจากพ่อค้าเข้ามา พ่อค้าเอามาขาย ขายขายที่บริษัทอ่าก็อุ่นเข้ามาหนึ่งโลโลร้อยแปดสิบบาทนี่หนังปกติ เอาปกติไม่ได้กินหนังนะ จะ ลอกหนังทิ้งแต่นี่พ่อค้าเขาแนะนำว่าหนัง หนังในย่างเนี่ย หนังเอามาย่างหรือมาทอดเนี่ยมันจะกรอบมาก กรอบแบบ ไม่รู้เหมือนกันต้องต้องลองเพราะว่าผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน ที่เคยกิน หนูหนูย่างหนูทอดแบบ แบบมีหนัง อ่าผมส่วนตัวเป็นคนพิจิตรนะเนี่ย ส่วนมากก็จะกินแต่ อ่าผัด ผัดแกง อ่านาล้างก่อนอันนี้จะ ไม่รู้ทำไงก็เนี่ยหมักหมักรสดีหมักรสดีก่อนล้างทำความสะอาดหมักรสดี จะมาทอด แถว หนูนี่น่าจะ กินกันทั่วทุกภาคหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ล้างล้างดีๆหมัก นี่ ตอนแรกตอนแรกผมผมว่าจะย่างนะย่างย่างแต่ด้วยแต่ เตา เนี่ยตะแกรงอะตะแกรงมันเป็นสนิม เป็นสนิมไม่ ดูแล้วมันไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ มันคงจะไม่ดีต่อสุขภาพเลยก็ อ่าเลยเปลี่ยน เปลี่ยนจากย่างก่อไฟเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยดูสิเนี่ย กำลังจะย่างเลยไม่เปลี่ยนดีกว่า จะเปลี่ยนเอาไปย่างเอาไปทอด เดี๋ยวก็ลองเดี๋ยวก็ลองลอง สักแป๊บนึงที่มันจะโอเคไหม พอดูแล้ว ไม่ work ไม่ work ดูแล้วไม่ work เอาลงจากเตาย่างดีกว่าเลยอย่างเตามันเล็กด้วย อ่าเอามา ทอด เอามาทอดในน้ำมันดีกว่า ดู ใคร ใครไม่เคยกินหนูย่างนี่เดี๋ยวผมทำให้กินได้นะมา มาลองได้ นี่เนื้อมันๆเลยแต่แต่แต่จะบอกเนี่ย มัน มันมากเลยนะ มันหยดติ่งๆเลยดีกว่า ถ้าตอนย่างเนี่ยขนาดทอดในกระทะเนี่ย มันยังรู้สึกว่ามันมันยังออกมาเลยอ่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ หรือ ใครชอบกินข้าวเหนียวก็ก็น่าจะอร่อยอ่ะแต่ส่วนตัวผมกินข้าวสวย ทอดแต่ ถ้าใส่น้ำมันเยอะๆกว่านี้มันจะไม่ค่อยติดกระทะเท่าไหร่ ทอดเข้าไปเลย หนูย่างหนูย่าง ใครเคยกินบ้างหนูย่างหรือใครไม่เคยกินอยากจะลองสัมผัส ความอร่อยของหนูย่าง กินข้าวสวยนี่แจ่มเลยจะบอกให้ แล้วก็นี่เสร็จปั๊บ อ่ากระดาษซับมันมาลองหน่อย เพราะว่าใส่จานแล้วน้ำมันมันจะเยิ้มหน่อย อยากให้สัมผัสกลิ่นนะตอนนี้กลิ่นกลิ่นมันจะหอมมากเลย ถ้ายังไงก็เนี่ยลองชม เนื้อ เนื้อกรอบมาก กัดเข้าไปในกรอบเหมือนกับ แคบหมูเลยอ่ะ ไงฝากติดตามช่องนี้นะครับผม รีวิวจบการรีวิวแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ